ไมโครพลาสติกเป็นอนุภาคพลาสติกขนาดเล็กกว่า ห้า มิลลิเมตร ที่สามารถปะปนอยู่ในอาหาร น้ำดื่ม อากาศ และผลิตภัณฑ์ดูแลร่างกายที่เราใช้ในชีวิตประจำวันครับ ไมโครพลาสติกไม่ได้เป็นเพียงปัญหาสิ่งแวดล้อมเท่านั้น ยังเป็นภัยเงียบที่ส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพในระยะยาว ไมโครพลาสติกสามารถเข้าสู่ร่างกายผ่านการบริโภค สูดดม หรือแม้แต่การสัมผัส เมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้ว อนุภาคเหล่านี้สามารถสะสมในอวัยวะต่างๆ เช่น ระบบทางเดินอาหาร กระแสเลือด และปอด โดยสามารถปนเปื้อนในน้ำดื่ม อาหารทะเล ผักผลไม้ อากาศ รวมถึงผลิตภัณฑ์บริโภคอื่นๆ เช่น เกลือ น้ำตาล และเครื่องดื่มสำเร็จรูป นอกจากนี้ไมโครพลาสติกยังอาจมีสารเคมีปนเปื้อน เช่น บิสฟีนอล เอ และพาทาเลต ซึ่งอาจรบกวนระบบฮอร์โมนของร่างกาย ผลการศึกษาพบว่าไมโครพลาสติกปนเปื้อนในแหล่งน้ำจืด และระบบนิเวศทางทะเล มีการปนเปื้อนไมโครพลาสติกในน้ำ ผิวดิน และในตะกอนชายหาด ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตทางทะเล จากข้อมูลเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าไมโครพลาสติกไม่ได้เป็นเพียงขยะที่ถูกทิ้งลงสู่สิ่งแวดล้อม แต่ยังเป็นสารปนเปื้อนที่สามารถเข้าสู่ห่วงโซ่อาหาร และส่งผลกระทบต่อมนุษย์และสิ่งมีชีวิตอื่นๆครับไมโครพลาสติกสามารถแบ่งออกเป็น สอง ประเภทหลักได้แก่ หนึ่ง Primary Microplastic ไมโครพลาสติกที่ถูกผลิตมาในขนาดเล็กตั้งแต่แรก เช่น เม็ดบีดในผลิตภัณฑ์สครับผิว ยาสีฟัน และไมโครไฟเบอร์จากเสื้อผ้าใยสังเคราะห์ Secondary Microplastic ไมโครพลาสติกที่เกิดจากการแตกตัวของขยะพลาสติก เช่น ขวดน้ำ ถุงพลาสติก และอวนตกปลา ที่สลายตัวจากแสงแดดและกระบวนการทางธรรมชาติ ไมโครพลาสติกสามารถเข้าสู่ร่างกายได้ สาม ช่องทางหลักได้แก่ การรับประทานอาหารและน้ำ ไมโครพลาสติกที่ปนเปื้อนในอาหาร เช่น ปลาทะเล หอย กุ้ง น้ำดื่ม บรรจุขวด และอาหารบรรจุหีบห่อ การสูดดม ไมโครพลาสติกที่ฟุ้งกระจายในอากาศสามารถเข้าสู่ร่างกายผ่านการหายใจ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีการใช้เส้นใยสังเคราะห์ การสัมผัสทางผิวหนัง แม้ว่าจะมีโอกาสเข้าสู่ร่างกายได้น้อยที่สุด แต่ยังมีความเสี่ยงจากการใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวที่มีส่วนผสมของไมโครบีด เช่น สครับต่างๆ ผลกระทบในระยะสั้นของไมโครพลาสติกมักเกิดจากการบริโภคหรือสัมผัสโดยตรง ซึ่งอาจทำให้เกิดผลดังต่อไปนี้ การระคายเคืองต่อระบบทางเดินอาหาร การอักเสบและภูมิแพ้ ผลกระทบต่อระบบหายใจ ผลกระทบต่อระบบฮอร์โมนและสมดุลของร่างกายหากร่างกายได้รับไมโครพลาสติกอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน อาจส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาว เมื่อสะสมเป็นเวลานานอาจส่งผลให้เกิดการอักเสบเรื้อรัง และกระตุ้นให้เกิดโรคต่างๆ ได้แก่ ความเสี่ยงต่อโรคมะเร็ง ผลกระทบต่อระบบสืบพันธุ์ ผลกระทบต่อระบบประสาทและสมอง ผลกระทบต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด จะเห็นได้ว่าไมโครพลาสติกถือเป็นปัญหาใกล้ตัวที่พบได้บ่อย เราสามารถช่วยลดความเสี่ยงได้ด้วยวิธีดังต่อไปนี้ หนึ่ง หลีกเลี่ยงการใช้พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียว แนะนำการใช้ขวดน้ำสแตนเลสหรือแก้วน้ำแทนขวดพลาสติก ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก และหลีกเลี่ยงการใช้หลอดพลาสติกครับ สอง ลดการบริโภคอาหารและเครื่องดื่มที่มีไมโครพลาสติกปนเปื้อน ดื่มน้ำจากเครื่องกรองน้ำคุณภาพสูง ล้างผักและผลไม้ให้สะอาดก่อนรับประทาน สาม ลดการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีไมโครบีด ตรวจสอบส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ดูแลผิวที่บริเวณฉลากข้างผลิตภัณฑ์ เช่น โพลีเอทิลีน หรือโพลีโพรพิลีน สี่ เลือกใช้เสื้อผ้าที่ทำจากเส้นใยธรรมชาติ เช่น ฝ้ายหรือลินิน การใช้ถุงกรองไมโครไฟเบอร์ในการซักผ้า ไมโครพลาสติกเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมและสุขภาพที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ แม้ว่าหลีกเลี่ยงได้ยาก การตระหนักรู้ถึงปัญหานี้เป็นก้าวแรกสำคัญในการลดผลกระทบต่อสุขภาพของเราและอนาคตของโลกครับ